ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ อี้แทนคุณจิตอิสระและทีมงานพาผู้เสียหายจำนวน สิบ คนเข้าร้องเรียนเรื่องถูกกลุ่มบุคคลแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของกองทุนน้ำมันในต่างประเทศ และได้รับมรดกมาจากสถาบันเบื้องสูง ได้รับหน้าที่ในการนำเงินกองทุนนี้เข้ามาในประเทศ เชิญผู้เสียหายเข้ากลุ่มไลน์ มีกลุ่มใหญ่และยังแบ่งออกเป็นภาคตามที่อยู่ของสมาชิก โดยบอกว่าเป็นงานที่ทำเพื่อช่วยประเทศชาติ เพื่อพ่อ มีการกล่าวถึงสมาชิกเบื้องสูง และบุคคลสำคัญอื่นๆในทางเสียหาย อีกทั้งมีการขอให้ผู้เสียหายที่มีบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นำไปจำนองและขายฝาก เพื่อนำเงินมาช่วยงาน โดยจะได้ผลตอบแทนร้อยละยี่สิบ และรับปากว่าจะถอนไถ่คืนให้เมื่องานสำเร็จ จนเมื่อถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการประกาศว่างานเสร็จแล้ว แต่ก็กลับขอระดมทุนอีกเรื่อยๆ ทุกคนพยายามหาเงินเพื่อช่วยงาน เพราะกลัวว่าจะไม่ได้เงินคืน ถ้างานไม่จบ และไม่กล้าเข้ามาแจ้งความ เพราะกลัวว่ามีกลุ่มผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง มีผู้เสียหายประมาณ สองร้อยสี่สิบ คน รวมมูลค่าความเสียหายกว่า แปดสิบ ล้านบาท ขณะนี้กลุ่มบุคคลดังกล่าว ยังคงหลอกลวงระดมทุนกับคนอื่นอยู่ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง กล่าวถึงการประชุมคลี่คลายคดีรถบัสนักเรียนเกิดเพลิงไหม้ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ โดยพบว่าอาจมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง และจะต้องถูกดำเนินคดีหลายส่วน ทั้งเจ้าหน้าที่วิศวกรและทางขนส่งจังหวัด หลังเกิดเหตุปปท.ได้เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยเรื่องที่เกิดขึ้นจะต้องมีผู้รับผิดชอบ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งมีส่วนในการอนุญาต ละเลย หรือละเว้น จนทำให้มีผู้เสียชีวิต ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด เกรงว่าจะกระทบกับการสืบสวน เบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ อาจจะต้องใช้เวลาในการทำงานสักระยะ แต่ยืนยันว่าจะทำคดีอย่างรวดเร็ว และนำผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ภาพกินข้าวซอยกับลูกชาย โดยระบุว่าข้าวซอยอาหารประจำถิ่นของคนเหนือวันนี้ ไม่ใช่ข้าวซอยธรรมดาอีกต่อไป โดยข้าวซอยเป็นเมนูที่จัดให้อยู่ในอันดับ หก ของเมนูที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งอาหารพื้นบ้านธรรมดาธรรมดาก็เพิ่มมูลค่าได้ ถ้าเรารู้จักปรับปรุงให้มีรูปแบบหลากหลาย ด้วยแนวคิดของคนรุ่นใหม่ โดยร้านข้าวโซอิที่พัฒนาให้ชื่อทันสมัยคล้ายสไตล์ญี่ปุ่น ทำเส้นข้าวซอยสด แล้วเอาวัตถุดิบชั้นเลิศ อย่างเนื้อน่องลายและเนื้อวากิวมาปรุงสไตล์ฟิวชั่น อีกเมนูดังก็คือเอาเส้นข้าวซอยมาผัดน้ำพริกแบบแห้ง แล้วกินคู่กับน่องไก่ กรณีกสทช.จับกุมผู้ลักลอบนำสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ให้บริการในไทย ลากสายข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง เข้าไปในเขตประเทศเพื่อนบ้านระยะทางไกลถึง ห้า กิโลเมตร ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบสายส่งสัญญาณ เป็นของบริษัทอินเตอร์ลิงก์ ได้ขออนุญาตเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเดินสายโดยจ้างผู้รับเหมามาดำเนินการ ซึ่งผู้รับเหมาเป็นเจ้าของเดียวกับบริษัทเน็ตฮับ ซึ่งเป็นบริษัทเดียวกับที่เป็นปัญหา ลักลอบสอดเข้าไปตรงกลางของสายส่งสัญญาณ ไม่ได้สอดสายเข้าไปตรงหัว เขาไปดักกลางทางแล้วสอดสายเข้าไป โดยสอดสายเข้าไปกับบริษัทที่ได้ขออนุญาต และเป็นบริษัทที่ได้ก่อสร้างให้ ซึ่งดำเนินการเข้าแจ้งความเพื่อเอาผิดต่อไปแล้ว ส่วนการขออนุญาตของบริษัทมี ห้า บริษัท มีสายสัญญาณ หก สาย แสดงว่าเจ้าหนึ่งเป็นของบริษัทเน็ตฮับ ที่ยังไม่ได้ขออนุญาตถูกต้อง และได้ส่งสัญญาณออกไปด้วย ส่วนบริษัทที่ขออนุญาตถูกต้อง แต่ยังไม่ได้ปล่อยสัญญาณ ประเทศเพื่อนบ้านยังไม่พร้อม บริษัทที่มีการปล่อยสัญญาณแล้วได้แก่ ที โอ ที และกสทช.นายสุพจน์ ภูติเกียรติขจร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ บวงสรวงองค์พระสมุทรเจดีย์ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดงานนมัสการ องค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการ โดยพลเอกอาจศึกสุวรรณธาดา พราหมณ์เจ้าพิธี อ่านองค์การบวงสรวง บรรยากาศการตั้งร้านค้ามีร้านดังของ ติ๊กต็อก ไม่ว่าจะเป็นร้านกะละแมแม่เกด รวมไปถึงเครื่องเล่นสวนสนุก คอนเสิร์ต ศิลปินดัง ขนมาสร้างความสนุกสนาน ตลอดการจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดสมุทรปราการ ที่จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายนนี้ สมาคมกีฬาจักรยานไม่รอช้าเดินหน้าแผนงานเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน จักรยานประเภทถนนชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้เส้นทางสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุข รอบบึงสีไฟจังหวัดพิจิตร และเส้นทางจากจังหวัดพิษณุโลกไปยังบึงสีไฟและบ้านรักไทย พร้อมกันนี้สมาคมกีฬาจักรยานจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมใหญ่สามัญของสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชีย หรือ เอ ซี ซี Congress ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรม Golden Tulip Sovereign ซึ่งมีวาระสำคัญ คือการเลือกตั้งประธานและกรรมการบริหารชุดใหม่ ที่กำลังจะหมดวาระลง โดยมีมิสเตอร์เดวิด และปะเตียนประธานสหพันธ์จักรยานนานาชาติ เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในการประชุม และเป็นสักขีพยานในการแข่งขันจักรยาน ประเภทถนนชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ด้วยคาดว่าจะมีผู้แทนจากสหพันธ์จักรยานแห่งชาติของแต่ละประเทศในทวีปเอเชียไม่น้อยกว่า สี่สิบ ชาติเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ ศาสตราจารย์เกียรติคุณสมทรงเลขกุล นายกสมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล แถลงข่าวจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน ณ บลูโอ ริทึมแอนด์โบว์ รัชโยธิน เพื่อเป็นศูนย์กลางระหว่างศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน และส่งเสริมกิจกรรมสำหรับนักศึกษา ตลอดจนกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม มาจนถึงปัจจุบัน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่สมาคมครบรอบเข้าสู่ปีที่ สามสิบ รายได้เป็นทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล และนำรายได้ส่วนหนึ่งหักค่าใช้จ่าย ทูลเกล้าถวายโดยเสด็จพระราชกุศลมูลนิธิจุฬาภรณ์ สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ